ยาต้านไวรัสที่ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยคืออะไร ก่อนไปฟังอย่าลืมแท็กคนที่เรารักและคนที่เราสนิทเนี่ยให้มาฟังกันด้วยนะ คุณโยม สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยที่ค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนี่นะ เราทุกคนจึงต้องหันกลับมาใส่ใจในเรื่องของความสะอาดเพื่อความปลอดภัยทั้งต่อตัวเราและต่อคนที่เรารักนั่นเองนะ วันนี้หลวงพี่จะมาแบ่งปันสองสิ่งที่มีความจำเป็นและเปรียบเสมือนยาต้านไวรัสที่ดีที่สุดตอนนี้เลยเนี่ยหนึ่งคือมีสติให้มากๆนะ เพราะในทุกๆวันเนี่ยเราจะต้องเจอกับเรื่องราว ข่าวคราวการแพร่ระบาดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ประคับประคองใจของเราเนี่ยปล่อยใจให้ตื่นตระหนกตื่นกลัวไปตามข่าวคราวต่างๆนี่นะ โอ้เราเป็นหรือยังนะเราติดหรือยังนี่แบบนี้นะทั้งๆที่เราเองก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ จะทำให้เราเนี่ยเกิดความวิตกกังวล เสียสุขภาพใจ เสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสติให้มากๆนะ สอง คืออย่าประมาทในชีวิตนะ ให้เราหันกลับมาใส่ใจ ในเรื่องของความสะอาด ความเป็นระเบียบในการใช้ชีวิตเนี่ยให้มากขึ้นนะ พื้นฐานการป้องกันเนี่ยไม่ว่าจะใส่แมสทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ หรือมีระยะห่างทางสังคมให้มากขึ้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ และมีความจำเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบันเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทกันนะ ฝากไว้นะสองสิ่งนี้มีความจำเป็นและเปรียบเสมือนยาต้านไวรัสที่ดีที่สุดเลยเนี่ย คือมีสติและอย่าประมาทกันนะ หลวงพี่ก็ขอให้ทุกท่านบุญรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยจากไวรัสโควิดทุกคนทุกท่านเลยนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ย ฝากกดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร